เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับถั่วฝักยาวชุดที่หนึ่งนะครับผมชุดแรกก็คือลากไปกับพื้นเลยนะครับพอแล้วก็จะเลื้อยตามพื้นเลยนะครับผม เลื้อยตามพื้นดินเลยนะครับเห็นไหมครับถั่วฝักยาวทั้งหมดเลยนะครับฝั่งทางนาข้าวด้วยนะครับผม ตรงข้างล่างนะครับจะเป็นถั่วฝักยาวที่ออกเป็นชุดแรกนะครับผม เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับถั่วฝักยาวชุดที่หนึ่งนะครับผมชุดแรกก็คือลากไปกับพื้นเลยนะครับพอแล้วก็จะเลื้อยตามพื้นเลยนะครับผม เลื้อยตามพื้นดินเลยนะครับเห็นไหมครับถั่วฝักยาวทั้งหมดเลยนะครับฝั่งทางนาข้าวด้วยนะครับผม ตรงข้างล่างนะครับจะเป็นถั่วฝักยาวที่ออกเป็นชุดแรกนะครับผมอายุตอนนี้ก็ สี่สิบห้าวันพอดีนะครับผมปลูกวันอาทิตย์นะครับผม ปลูกวันอาทิตย์สี่สิบสองวันนะครับยังไม่ถึงสี่สิบห้า <laughs> ถั่วฝักยาวของเราก็เริ่มติดฝักชุดแรกให้เราได้ รับชมแล้วก็เริ่มจะได้เก็บผลในที่โตก่อนก็เก็บผลผลิตนะครับตอนนี้ก็ออกเป็น ชุดแรกนะครับผม ดูสิครับ ดกไหมครับท่านผู้ชม คนปลูกก็ ยังสะออนนะครับอันนี้เป็นด้านนอกนะครับส่วนส่วนด้านในนะครับจะพามาชมครับอันนี้คือด้านในด้านที่เป็นฝั่งคันนาคนเดินนะครับผม นู้นฝักเขาก็จะเลื้อยตามพื้นสังเกตดีๆนะครับผมเห็นไหมครับ ฝักถั่วทั้งหมดครับจับทุกช่อจับทุกดอกนะครับหลังจากที่ออกดอกมานะครับผม อือหือเลื้อยยาวไปถึง ฝั่งนู้นเลยนะครับผมนี่นะครับผมถั่วฝักยาวเมล็ดพันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผม เมล็ดพันธุ์สำคัญมากนะครับผม พันธุ์นี้จะเป็น พันธุ์ที่แบบว่า ใบน้อยนะครับผมใบน้อยใบเขาจะ ไม่หนามากเห็นไหมครับเรามองก็จะทะลุอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างสบายนะครับผม แล้วก็ฝักเขาก็จะดกฝักยาวหวานกรอบอร่อยนะครับผม ถั่วฝักยาว ชุดแรกของเราเริ่มมาแล้วนะครับผมส่วนชุดที่สองตอนนี้ก็จะ เริ่มเป็นดอกนะครับก็คือ ตรงกลางนะครับผมชุดที่สองก็คือตรงกลาง แบบนี้นะครับผมก็จะออกดอกเป็นฝั่งตรงกลางนะครับอันนี้คือด้านในที่คนเดินนะครับผม มาชมดูฝั่งข้างนอกแบบไหน ดูสิครับฝั่งข้างนอกก็ดอกทั้งหมดเลยนะครับผม ด้านล่าง จะเป็นฝักนะครับด้านข้างล่างด้านข้างบนตรงกลางก็จะเป็นดอกนะครับผม พาเดินชม แปลงถั่วฝักยาวครับผมนี่นี่คือ ชั้นบนนะครับตรงกลางของเขานะครับผม ส่วนด้านล่างก็จะ แบบนี้แหละครับผมเป็นฝักเต็มเลยครับผม ปลูกได้กินแน่นอนครับผมเมล็ดพันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผม ถั่วฝักยาว ถ้าเราปลูกเมล็ดพันธุ์ที่เชื่อถือได้นะครับผมมั่นใจเราก็จะ เก็บผลผลิตแน่นอนครับผมไม่ใช่พันธุ์ดูใบครับอันนี้พันธุ์ดูผลดูดอกดูฝักเต็มๆเลยครับผม อันนี้ตรงกลางเขาก็ ออกดอกครับผมพร้อมที่จะ ติดฝักต่อไปนะครับเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะครับผมดูสิครับ ในหนึ่งช่อดอกเขาก็จะมีออกสองฝัก สองดอกไปเรื่อยๆนะครับยาวไปถึงนู้นนะครับผม นี่ พาชมเดิน ชมสวนถั่วฝักยาวนะครับผมแปลงถั่วฝักยาวปลูกผักบนคันนาคันนาทองคำนะครับปลูกได้ โดยไม่ต้องรดน้ำนะครับผมเพราะว่า ขวามือเราก็มีน้ำซ้ายมือก็เป็นแปลงนานะครับผม นี่ ก็คือแปลงถั่วฝักยาวของเราตรงกลางเขาก็ เริ่มติดฝักออกมาแล้วนะครับผมข้างล่างตอนนี้ก็จะเป็นชุดแรกที่อยู่ข้างล่างนะครับผม นี่ถั่วฝักยาวชุดแรกมาแล้วนะครับผม มาแล้วมาแล้วนี่แปลงถั่วเราก็อยู่อยู่ ติดอ่ากับ หมู่บ้านแบบนี้นะครับไม่ไกลมากนะครับผม ตรงท้ายหมู่บ้านทางเข้าหมู่บ้านเลยนะครับผม นี่คือถั่วฝักยาวชุดแรกของเรา กำลังเลื้อยกับพื้นแบบนี้เลยนะครับผมเลื้อยกับพื้นแบบนี้เลยครับ เลื้อยไปแบบนี้เลยครับผม ถั่วฝักยาวทั้งหมดเลยนะครับ สะออนไหมครับคนปลูกก็ยังสะออนเองครับปลูกเองสะออนเองครับ ถั่วฝักยาว ที่สำคัญนะครับผมที่สำคัญหลายๆท่านก็ถามมาว่าทำไมแปลงถั่วผมไม่มีเพลี้ยไม่มีหนอนจะให้ดูร่องรอยนะครับผม นี่คือร่องรอยของหนอนนะครับผมนี่ ตอนเช้าเราก็มาตรวจดูแปลงผักนะครับมาจัดระเบียบยอดถั่วนะครับผม แต่ถั่วพันธุ์นี้จะดีอย่างหนึ่งก็คือใบเขาจะไม่ดกจะไม่บ้าใบนะครับ ในหนึ่งช่องเห็นไหมครับผม ในหนึ่งเส้นเชือกนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ เห็นไหมครับประมาณดูสิครับ สี่ถึงห้า ต้นเลยนะครับในหนึ่ง พันเลื้อยขึ้นไปนะครับผมเพื่อ จะให้เขาดกนะครับ ขนาดพันอยู่ สามสี่ เส้น สามสี่ ต้นก็ยังใบเขาก็ยัง มองทะลุอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับก็คือใบเขาไม่หนานะครับใบเขาจะ น้อยนะครับผมเขาจะเน้นฝักไม่เน้นใบนะครับ นี่คือ เมล็ดพันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นผลชัดเจนนะครับ ถ้าเราเห็นฝักแบบเยอะๆแบบนี้ ถ้ามันขึ้นตรงกลางจะสวยงามมากเลยนะครับผม นี่ครับผมแปลงถั่วฝักยาวของเรายิ่งทำค้างแบบนี้นะครับ อีกหน่อยนะครับด้านบนเขาก็จะเลื้อยลงจากด้านบนก็จะมีเฉพาะฝักอย่างเดียวนะครับผมหย่อนลงมา นี่นะครับแปลงถั่ว ถั่วฝักยาว ปลูกผักบนคะนาคันนาทองคำ ก็ตอบคำถามเช่นเคยครับหลายๆท่านก็ถามว่าทำไม แปลงผักผมนั้น ไม่มีเพลี้ยไม่มีหนอนจริงๆก็มีนะครับเมื่อเช้าก็กำจัดไปหลายช่ออยู่นะครับเพลี้ยเขาก็เริ่มมาแล้วนะครับผม เมื่อฝนไม่ตกนะครับเพลี้ยก็จะเริ่มมา ส่วนหนอนก็มีอยู่แล้วครับผมเวลาจัดระเบียบยอดถั่วก็จะเจอหนอนอยู่นะครับผม เราไม่ได้ฉีดสารเคมีใดๆทั้งสิ้น ปลูกผักบนคันนาคันนาทองคำนะครับผมปลูกแบบไม่ต้องรดน้ำนะครับผม นี่ เพราะแปลงนาของเรามี น้ำอยู่ตลอดเวลานะครับ ตรงกลางก็จะเป็นเกาะนะครับผมทำให้ความชุ่มชื้นของเขานั้นไหลมารวมกันที่บริเวณคันนานะครับ สารอาหารต่างๆก็จะมาสะสมที่คันนาทั้ง สิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับ ทั้งไส้เดือนทั้งจิ้งหรีดนะครับ ก็จะมาอยู่บนคันนา ดูสิครับตอนนี้ดอกเราเยอะนะครับ แมลงภู่ผึ้งก็ บินว่อนเลยครับผม นี่ครับผมการปลูกผักบนคันนา ดีแบบนี้ครับผมไม่ต้องรดน้ำนะครับ ปลูกได้ ปลูกทุกปีครับผมปลูกมาแล้ว สามสี่ ปีนะครับผมได้ผลผลิตจริงๆนะครับ ถ้าหลายๆท่านสงสัยก็ย้อนกลับไปดู ปีต่างๆได้นะครับ ว่าผมปลูกแบบนี้ได้ผลจริงไหมนะครับ เมล็ด ถั่วพันธุ์นี้นะครับผมฝักเต็มๆด้านบนนะครับผม และที่สำคัญที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญที่ เพี้ยหนอนไม่ค่อยขึ้นนะครับ ก็คือการทำค้างนะครับ สังเกตได้ว่าค้างผมจะโปร่งและโล่งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นทางด้านทิศตะวันตก ฝั่งนี้จะเป็นด้านทิศตะวันออก แล้วก็ทำ ค้างให้เขาเลื้อยไปด้านบนด้วยนะครับผม พระอาทิตย์มาก็ส่องทั้งตอนเช้าและตอนเย็นนะครับผมก็จะมาส่อง ถั่วของเรานะครับผมทำให้เขาได้รับแสงสว่างเพียงพอทางด้านหน้าและด้านหลัง จึงทำให้เขา ออกดอกออกผลออกฝักแบบนี้แหละครับผม นี่ ออกดอกออกผลออกฝักแบบนี้ครับผม แบบนี้คือยังไง แบบนี้คือยังไง อันนี้คือดอกเขานะครับผม อันนี้คือดอกนะครับ ดอกเขานะครับ ดอกกำลัง เริ่มผลิดอกนะครับผม เริ่มเป็นดอกนะครับ ส่วนข้างล่างชุดแรกที่เขาเป็นดอกก่อนหน้านี้นะครับ เขาจะออกจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ ดูสิครับ ฝักถั่วทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ฝักเล็กๆคือฝักถั่วฝักยาวทั้งหมดนะครับ ยาวไปถึงนู้นสุดด้านนู้นนะครับ แต่กล้องถ่ายได้แค่นี้นะครับผม นี่นะครับเขาก็จะออกตั้งแต่ ข้อป้องชุดแรกเลยนะครับผม ชุดแรกที่เขาออกเลยนะครับ ตั้งแต่ข้อป้องชุดแรกเลยนะครับ สังเกตได้ว่า เห็นไหมครับ นี่ครับผมคือ การทำค้างถั่วแบบนี้ดีอย่างไรนะครับผม นี่นะครับ ดีแบบนี้นะครับผม ทำให้ถั่วฝักยาวของเรานั้น เจริญเติบโตสวยงามมีสารอาหารครบสมบูรณ์นะครับ วิธีการดูแลก็ใส่ปุ๋ยพรวนดินธรรมดานะครับผม แต่ว่าการพรวนดิน นั้นการพรวนดินไดหญ้าเราต้องทำก่อนที่เขาจะ ออกดอกและติดฝักนะครับ ถ้าทำอย่างนั้นเห็นไหมครับ ฝักเขาจะเลื้อยตามดินเลยนะครับผม เราไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้อง จัดการเขาโดยการ พรวนตั้งแต่ตอนที่ต้นยังเด็กยังเล็กนะครับผม ไม่งั้นเราจะทำไม่ได้นะครับผม และที่สำคัญที่ดกแบบนี้อีกเหตุผลหนึ่งก็คือการเด็ดยอดนะครับ เมื่อถั่วฝักยาวเราอายุได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ เราก็ทำการเด็ดยอดของเขานะครับ เด็ดยอดเพื่ออะไร เด็ดยอดของเขาเพื่ออะไร เพื่อให้เขาแตกยอดแตกกิ่งออกมา เยอะๆ เมื่อเราเด็ดยอดแล้วนะครับ หนึ่งต้นเขาก็จะแตกกิ่ง แตกใบออกประมาณ สามถึงห้า ต้นต่อ สามถึงห้ายอดต่อหนึ่งต้นนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นเขาก็จะเลื้อยขึ้นตามค้างแบบนี้นะครับผม จึงทำให้ในหนึ่งต้นนะครับผมจะมี สามถึงสี่ ต้นนะครับผม สามถึงสี่ ยอด เมื่อเลื้อยไปแล้วความถี่ของเขาในการออกฝักนะครับ นี่ครับ หนึ่งซอกใบต่อหนึ่งต้นเขาก็จะถี่ขึ้นนะครับผม ก็จะทำให้ถั่วฝักยาวของเราเหมือนแบบว่าดูดกนะครับ ดกจริงๆนะครับ ดกเพราะว่าเราปลูกถี่นะครับ ปลูกถี่แต่ก็ดูแลได้เพราะว่า ถั่วพันธุ์นี้ ดีก็คือใบน้อยนะครับผมไม่บ้าใบนะครับ และที่สำคัญ การทำค้างผมว่าก็สำคัญไม่แพ้กันทำค้างแบบนี้นะครับ คือทำค้างเป็นรูปตัว L ด้านบน แล้วก็ทำเป็นเชือกฟางให้เขาได้เลื้อยขึ้นไปเป็นเส้น เพราะจะทำให้ยอดไม่พันกันนะครับผม ถ้ายอดพันกันเป็นกระจุกก็จะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคต่างๆนะครับ นี่นะครับก็คือผลดีของการทำค้างถั่วแบบนี้ นี่ครับผมเมื่อออกฝักนะครับด้านบน เขาก็จะหย่อนฝัก ลงมาอย่างสวยงามนะครับ คือการออกฝักด้านบน ตอนนี้ก็ออกอยู่ด้านข้างนะครับ ถั่วฝักยาวตอนนี้ก็กำลังออกอยู่ด้านข้าง สวยงามนะครับผมนี่แหละครับผมแปลงถั่วฝักยาวปลูกแล้วก็จะมีความสุขเพราะเราไม่ได้ฉีดพ่นฉีดสารเคมีใดๆทั้งสิ้นปลอดภัยไร้เคมีนะครับผม นี่คือการทำค้างถั่วแบบนี้นะครับ ทำให้ถั่วฝักยาวของเรา สวยงามไม่พันกันนะครับผมยอดถั่วก็เลื้อยขึ้นไปอย่าง เป็นแถวเป็นแนวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ก็จะทำให้ถั่วของเรา มีลักษณะแบบนี้นะครับผมตามที่เห็นนะครับ สวยงามสวยไหมคนปลูกก็ยังสะออนครับปลูกเองสะออนเองตอนนี้ก็กำลังเริ่มออกชุดแรกนะครับ ชุดที่อยู่ด้านข้างนะครับผม ดกมากไหมดกจริงๆนี่คือแปลงถั่วฝักยาวนะครับ หลังจากที่ติดดอกด้านล่าง ตอนนี้ก็ติดฝักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถั่วฝักยาวของเรา พืชที่น่าปลูกครับปลูกเลยครับปลูกผักบนคะนา ปลูกตอน อ่าที่เราหว่านข้าวเสร็จแล้วฝนเริ่มลงนะครับปลูกเลยครับผมคะนาชุ่มชื้นก็จะทำให้ถั่วฝักยาวของเราเจริญเติบโตดียิ่งได้น้ำฝนเพี้ยเขาก็จะน้อยนะครับผม ลองดูนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตการเจริญเติบโตให้ชมอีกนะครับว่า เขาโตขึ้นด้านตรงกลางและเป็นฝักจะดกขนาดไหน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวน้อยผู้ไทยใจรักเกษตรด้วยนะครับผม จะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของ พืชผักต่างๆที่เราปลูกแบบง่ายๆรอบบ้านของเราให้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม